พระนางสุเมธาก็เลยเข้าไปกราบทูลว่า สังสารวัฏนี้เป็นสภาวะยืดยาวสำหรับพวกคนเขลาว่างั้น ก็คนเขลานี่สังสารวัฏเนี่ยยาวจริงๆใช่ไหมเหมือนกับที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงว่า สงสารกล่าวคือความเป็นไปของลำดับขันธ์อายตนะธาตุเป็นต้นเนี่ยนะ ที่เป็นตัววัฏฏะ สังสาระเนี่ยมาแบ่งเป็นวัฏฏะได้สามวัฏฏะคือ กรรมวัฏวิปากวัฏและกิเลสวัฏ สังสาระอันนี้ก็คือขันธ์ธาตุอายตนะพอมาแบ่งเป็นวัฏฏะแล้วก็ได้สาม เพราะฉะนั้น ชื่อว่า ยืดยาวแม้แต่อดีต พุทธญาณก็กำหนดไม่ได้เพราะฉะนั้นอยู่ในสังสารวัฏมาเนี่ยนะอยู่มาพอๆกันนั่นแหละไม่ได้มีใครแก่กล้ากับใครเลย อวิชชาแก่กล้าพอๆกันนั่นแหละ เพราะฉะนั้นแม้แต่พุทธญาณก็กำหนดไม่ได้มันยาวขนาดนั้นอ่ะคิดดูนะเห็นแล้วโลภะเกิดทันทีได้เลยเห็นแล้วโทสะเห็นแล้วโมหะเกิดขึ้นครอบงำท่วมทับไปเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นอวิชชาและภวะตัณหาเนี่ยนะสำหรับคนเขลาเหมือนคนตาบอดผู้ไม่กำหนดรู้วัตถุแปด จริงอยู่เงื่อนต้นของการผูกติดในภพย่อมไม่ปรากฏ เนี่ยนะเพราะเรายินดีไปทุกๆภพนั่นแหละ ถามว่าสัตว์นรกยินดีในความเป็นอยู่ในนรกไหม ถามว่ายินดีไหม ถามว่าสัตว์นรกกลัวตายไหม กลัวเอ้าแสดงว่าก็ยินดีในสภาพแบบนั้นเหมือนกันนะ เอ้าไม่ชอบอยู่แบบนั้นแต่กลัวตายเอาสิ เอาไง สมมติว่าสัตว์นรกเนี่ยเห็นคนไปถือดาบไปฆ่ามันเอาไหม ไม่เอา เอาอย่างเหมือนกับเรากำลังป่วยซมเนี่ยชอบแบบนั้นไหม ถ้าใครจะถือดาบมาฆ่าเอาไหม ไม่เอา อันสังสารวัฏสำหรับคนพาลเนี่ยนะ ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกลางกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูกเครื่องมัดรัดไว้กับอารมณ์เนี่ยนะอวิชชาเนี่ยปิดไม่ให้เห็นสัจจะใช่ไหม ไม่ให้เห็นว่านี้ทุกขสัจควรปริญญาสามนี้สมุทัยสัจควร ละนี้นิโรธสัจควรทำให้แจ้งนี้อริยมรรคสัจควรเจริญอวิชชาปิดพับทันทีไม่ให้เห็นว่านี้เป็นขันธ์ธาตุอายตนะสัจจะปฏิจจะนะอวิชชาปิดหมดแล้วเสร็จแล้วตัณหาฉาบทาเลยเออดีนะงามนะ น่าสนุกนะสุขนะเนี่ยนะตรงกันข้ามหมดนะผูกไว้ เพราะฉะนั้นสังสารวัฏเนี่ยเป็นสภาวะยืดยาวสำหรับคนเขลาผู้ร้องไห้อยู่บ่อยๆเพราะบิดาตายมารดาตายว่างั้นเถอะก็ไปถึงไงพระราชากำลังร้องไห้กันอยู่เนี่ยนะ ก็คือเข้าไปถึงก็บอกว่านี่นะคนเขลาจะต้องร้องไห้อย่างนี้อีกนานว่างั้น ก็บอกว่าพี่ชายน้องชายถูกฆ่าและตัวเองถูกฆ่าในสังสารวัฏที่มีเบื้องต้นและเบื้องปลายรู้ไม่ได้แล้ว ขอพระองค์โปรดระลึกถึงน้ำตาน้ำนมเลือดและกองกระดูก ของสัตว์ทั้งหลายผู้ท่องเที่ยวไปมาว่ามากเพียงไรเพราะความที่สังสารวัฏมีเบื้องต้นและเบื้องปลายรู้ไม่ได้แล้วเนี่ยนะก็คือนางนี่แสดงว่าแตกฉานพระสูตรมากเลยนะ เห็นเขาร้องไห้นึกถึงพระสูตรทันทีเลยว่าเออที่ร้องไห้อยู่เนี่ยนะ น้ำตานี่มากกว่ามหาสมุทรแล้วนะที่เคยพ่อตายแม่ตายพี่ชายตายน้องชายตายญาติตายต้องสูญเสียจากของรักเนี่ยน้ำตาเฉพาะเสียใจเพราะแม่ตายอย่างเดียวนี่ก็มากกว่าน้ำในมหาสมุทรแล้ว ว่างั้นเถอะหรือว่าน้ำนมที่เราเกิดมาแล้วกินน้ำนมแต่ละชาติแต่ละชาติเนี่ยดื่มน้ำนมมากกว่าน้ำในมหาสมุทรแล้ว กองกระดูกก็ใหญ่โตมากมายเพียงไรว่างั้น เพราะฉะนั้นโปรดทรงระลึกถึงมหาสมุทรทั้งสี่ที่พระพุทธเจ้าทั้งหลายทรงมาเปรียบเทียบด้วยน้ำตาน้ำนมและเลือด โปรดทรงระลึกถึงกองกระดูกในกัปหนึ่งของบุคคลหนึ่งเทียบเท่าภูเขาเวปุระบรรพต กับกับเดียวเนี่ยนะกระดูกของเราก็มากกว่าเขาเวปุระบรรพตแล้ว โปรดทรงระลึกถึงแผ่นดินใหญ่ชมพูทวีปที่พระพุทธเจ้าทั้งหลายทรงมาเปรียบเทียบด้วยสังสารวัฏของสัตว์ที่ท่องเที่ยวไปมาอยู่ในสังสารวัฏที่มีเบื้องต้นและเบื้องปลายรู้ไม่ได้แล้ว แผ่นดินทั้งหลายทำให้เป็นก้อนเท่าเมล็ดพุทรา ก็มากไม่เท่าจำนวน มารดายายทั้งหลาย เนี่ยนะสมมติว่าเอาก้อนมาเม็ดเท่านี้ใช่ไหมมาปั้นเออนี่แม่ เอามาอีกก้อนหนึ่งอ่ะนี่แม่ของแม่อ่า อันนี้ แม่ของยาย <laughs> แล้วต่อไปเลยแม่ของทวดอย่างเงี้ยไล่ไปเรื่อยนะเอาแผ่นดินมาปั้นเท่าเม็ดเล็กๆเนี่ย เท่ากับเม็ดมะขามเนี่ยนะ เม็ดพุทราเนี่ยเล็กๆอ่ะปั้นไปเรื่อยนี่แม่ของแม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 ่ก็บอกแผ่นดินหมดก่อน แม่ของแม่ยังไม่ทันหมดเลยเหมือนกัน มันยาวขนาดนั้นน่ะนะ เพราะฉะนั้นโปรดทรงระลึกถึงหญ้าไม้กิ่งไม้และใบไม้ที่พระพุทธเจ้าทั้งหลายทรงนำมาเปรียบเทียบ เพราะสังสารวัฏมีเบื้องต้นและเบื้องปลายรู้ไม่ได้แล้ว ท่อนไม้ทั้งหลายขนาดสี่นิ้วก็มากไม่เท่ากับจำนวนบิดาและปู่ทั้งหลายเห็นไหมแล้วก็ตัดเอาไม้ทั้งโลกนี่มาเลยนะมาแบ่งเป็นสี่นิ้วอ่ะ แล้วก็ตัดนี่นะนี่พ่ออ่ะ นี่ปู่ อันนี้ทวดนี่พ่อของทวดนะกันก็คือพ่อของพ่อของพ่อของพ่อเนี่ยนะต้นไม้เนี่ยหมดทั้งโลกเลยพ่อของพ่อของพ่อก็ยังไม่ทันหมดเลยว่างั้นเนี่ยยาวขนาดนั้นนะนะ ใครกลับมาเป็นพ่อเป็นลูกกันนั้นก็วนๆอยู่แถวนั้นนะ โปรดทรงระลึกถึงเต่าตาบอด ในช่องแอกอันหมุนวนไปในทิศบูรพาและทิศอื่นๆในมหาสมุทรมาสวมหัวเต่าตาบอดตัวนั้น เปรียบเทียบในการได้อัตภาพเป็นมนุษย์คิดดูนะว่าพระนางเนี่ยฟังพระสูตรมาขนาดไหนใช่ไหม คิดว่าพอเกิดปัญหาปั๊บเนี่ยเอาพระสูตรเหล่านี้มาสาธยายให้ฟังได้อะ ว่าน้ำในมหาสมุทรเนี่ยนะมันกว้างใหญ่ไพศาลแล้วก็ลมพัดไปในทุกทิศเนี่ยนะมีไอ้บ่วงตาเดียวหรือช่องแอก พอที่จะสวมคอเต่าได้อะ เสร็จแล้วเต่าตาบอดร้อยปีโผล่ทีหนึ่งเนี่ยนะแล้วไอ้บ่วงนี้มันก็ลอยไปเรื่อยก็บอกว่าเป็นไปได้ไหมที่เต่าตาบอดเนี่ย จะโผล่ออกมาถูกหัวพอดีเลยสวมพอดีเป๊ะเลย เขาบอกว่าพอเป็นได้ในการบางครั้งบางคราวแต่ยาวนานมาก หันคนพาลเนี่ยเมื่อไปสู่อบายทุกขติวินิบาตแล้วจะได้กลับมาเป็นมนุษย์เนี่ยยากแบบนั้นแหละ เพราะฉะนั้นความได้เป็นมนุษย์ที่เราได้กันเนี่ยเป็นของยากนะ เนี่ยพระนางสุเมธาท่านบอกอย่างนั้นเลยนะ